สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับการค้นพบที่น่าตกใจที่ด้านล่างของทะเลสาบแอนดรอยด์คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นซากอารยธรรมโบราณหรือขุมทรัพย์ของเรือจมที่พวกเขาไม่คาดเดาเพราะภัยแล้งระดับไหน ของเมืองลดลงเห็นภาพมหัศจรรย์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่งดงามของอเมริกา แปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือที่มีชื่อเสียงในด้านภูมิทัศน์หาดทรายสีทองอันงดงามและพื้นที่สงวนสีเขียวทุกปี ดึงดูดนักท่องเที่ยวนับล้านที่นี่หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของโอเรกอนตะวันตกคืออ่างเก็บน้ำทะเลสาบดีทรอยต์ไม่ไกลจากเมืองเล็กๆที่มีชื่อเดียวกันกับแม่น้ำทางเหนือที่ตัวเองเมามันถูกสร้างขึ้นเพื่อจ่ายน้ำให้กับชุมชนใกล้เคียงเช่นเมืองโซลิมตั้งอยู่ประมาณ 70 กิโลเมตรไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและถึงแม้ว่าทะเลสาบดีทรอยต์ถูกสร้างขึ้นด้วยเหตุผลเชิงปฏิบัติตั้งแต่ นั้นมาก็อาจกลายเป็นหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีค่าที่สุดในภูมิภาคที่นักว่ายน้ำอาบแดดเพลิดเพลินกับน้ำเย็นในวันฤดูร้อนทะเลสาบใสที หัวมีความยาว 15 กิโลเมตรเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับการตกปลาและสันทนาการและความบันเทิงอื่นๆโดยธรรมชาติแล้วหลายคนลืมไปแล้วว่าอะไร 2496 ในอ่างเก็บน้ำนี้ไม่มีตัวตนและผู้คนที่อาศัยอยู่ในสถานที่มันเป็นที่รู้กันว่าระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำขึ้น อยู่กับจากสภาพอากาศและการขาดการตกตะกอนสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะของอ่างเก็บน้ำอย่างรุนแรงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณ ปี 2554 แมเรียนพร้อมด้วยรัฐชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาหลายแห่งเริ่มประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงและเมื่อถึงต้นฤดูร้อนปี 2558 ทะเลสาบดีทรอยต์อยู่ต่ำกว่าระดับปกติประมาณ 18 เมตรในช่วงกลางฤดูร้อนระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำลดลงอีก 25 เมตรและกลายเป็น บันทึกต่ำสำหรับการมีอยู่ทั้งหมดและในฤดูใบไม้ร่วงปี 2015 เมื่อทะเลสาบเกือบแห้งชาวบ้านต้องเผชิญกับความโดดเด่นปรากฏการณ์ที่ด้านล่างของมันเผยให้เห็นซากของเมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้างและถูกดูดซับด้วยน้ำในปี 1953 เมื่อแม่น้ำซานติเอโกทางตอนเหนือมันถูกปิดกั้นนอกเหนือไปจากซากปรักหักพังของเมืองที่ด้านล่างของทะเลสาบรถตู้ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีถูกค้นพบในศตวรรษที่ 19 มีแนวโน้มมากที่จะใช้สำหรับการขนส่งป้ายบอกทางรถไฟบรรทุกของรถบอกว่ามันถูกผลิตโดยหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้นคือเมลเบิร์น วากอนของบริษัทในปี 1875 รถเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในอากาศ แต่โชคดีที่ล้อของมันถูกลิขิตให้หายไปอีกครั้งภายใต้เสาน้ำทันทีที่ดีทรอยต์ชอบหายจากความแห้งแล้งชาวบ้านเริ่มสงสัยว่ามันมาจากไหนและคำตอบก็ไม่นาน ก่อตั้งขึ้นในปี 2423 ปู่เก่าขุดเริ่มชีวิตของเขาในฐานะค่ายที่ออกแบบมาสำหรับพนักงานรถไฟโอเรกอนแปซิฟิก ทางรถไฟคือการเชื่อมต่อเซ็นทรัลโอเรกอนกับทางรถไฟข้ามทวีป แม้กระนั้นโครงการนี้ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่หยุดอยู่ในบริเวณใกล้เคียงของเมืองในช่วงต้นศตวรรษที่ผ่านมาดีทรอยต์เก่าเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองด้วย โรงภาพยนตร์คาเฟ่หลายแห่ง โรงเรียนและคริสตจักรซึ่งไม่สามารถพูดได้เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและฟาร์มที่ตั้งอยู่ไกลออกไปในหุบเขาระ ว่างสโนว์เมลแม่น้ำซานตินตอนเหนือ กวาดล้างทุกสิ่งในเส้นทางและก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อพวกเขาซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมในปี 1938 สภาคองเกรสจึงตระหนักว่าการแก้ปัญหาอาจกลายเป็นทองคำขาวและในต้นปี 1950 แผนนี้มีผลบังคับใช้และผู้อยู่อาศัยของดีทรอยต์เก่าถูกบังคับให้ออกจากเมืองซึ่งคาดว่าจะจมลงใต้น้ำในเดือนมิถุนายน ในปี 1952 ผู้อยู่อาศัยจำนวนมากได้มาซึ่งที่ดินในที่ตั้งใหม่บนเนินเขาเหนือเมืองเก่าที่ซึ่งพวกเขาฟื้นฟูชุมชนดีทรอยต์แม้จะรักษาชื่อไว้ ในความเป็นจริงบางครอบครัวก็รื้อบ้านของพวกเขาในบางส่วนและย้ายพวกเขาไปยังสถานที่ใหม่ในขณะที่แม่น้ำกลืนกินดีทรอยต์เก่าและอย่างไม่ลดละ เมื่อเวลาผ่านไปหลายคนลืมไปแล้วว่าการดำรงอยู่ของมันตอนนี้อ่างเก็บน้ำยังคงปกป้องพระธาตุของมันจากการสอดรู้สอดเห็น วันนี้ฉันมีเพื่อนทั้งหมดในโลกที่ไม่รู้จักมากมายมาทำความรู้จักกันด้วยกันอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องและชอบมกันมาก
Пока.